สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆทางสายมูเตลูค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า คลิปนี้ ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ ถ้าหากใครไม่เชื่อก็สามารถเลื่อนผ่านและปล่อยผ่านได้เลยนะคะ เป็นการทำเพื่อความสบายใจ หากเป็นไปได้ และมีโอกาส ให้ทำสิ่งนี้นะคะ แล้วจะเป็นวิธีแก้เคล็ดให้ทุกท่าน มีเงินใช้ตลอดไม่ขาดมือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรา ต้องทำงานด้วยนะคะ จะทำงานหรือว่าทำมาค้าขายได้หมดนะคะ ให้ท่านหาซองมาลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ให้เขียนชื่อ นามสกุลนะคะแบบนี้ แล้ว นำเงินที่ท่านมีอยู่ ตามกำลังศรัทธาของท่านเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ พอเรา เตรียมเงินใส่ซองไปแล้ว ให้เราพนมมือแล้วสวดคาถาบทนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วท่องตามด้วย นะโมพุทธายะ สิทธังนะชาลิติ ประสิทธิลาภา ปะสันตะจิตตา สัทธา ปิยังมะมะ สัพเพชนา พระหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉามิ ปิยังมะมะ ศิวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมะตัง สังฆังศิรสา นะมามิ เสร็จแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าดังนี้เลยนะคะ ขอให้ข้าพเจ้ามีกินมีใช้ไม่ติดขัดไม่มีอด มีเงินเก็บในบัญชีทุกเดือน ขอให้หมดหนี้หมดสินด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุนะคะ ทำอันใดก็ช่างมีจิตที่แรงกล้า มีใจศรัทธา ย่อมเกิดผลสำเร็จนะคะ แล้วเอาเงินในซองนี้นะคะ ไปทำบุญใส่บาตรได้เลยค่ะใส่ในบาตรพระเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีกับข้าวอาหารหวานคาวเจอพระเดินผ่าน หรือ เราทำนี้แล้วเรามีโอกาสไปวัดนะคะเราก็นำเงินในซองที่เราเขียนชื่อนามสกุลนี้ไป หย่อนลงตู้บริจาคได้เลยค่ะลองทำดูนะคะ สำหรับใครไม่ทันเดี๋ยวคิดจัง Channel จะลงรายละเอียดคาถานี้ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ และก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ